พี่ชายฉันหนาวเหลือเกิน ไม่หนาวได้ยังไงล่ะคะ เพราะวันนี้เราสองคนมาพร้อมเครื่องทำน้ำแข็งรุ่นพกพาจาก
<laughs>
Rabbit Ice ค่ะ เครื่องเล็กพกพาง่ายสนุกได้ทุกปาร์ตี้ค่ะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะเห็นเครื่องเล็กๆแบบนี้จิ๋วๆแบบนี้แต่เขาเจ๋งและแจ๋วนะจ๊ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมขามีหูหิ้วให้ด้วยน้ำหนักเบาใช้งานง่ายด้วยฟังก์ชันเมนูภาษาไทยนั่นเองค่ะ
มีติดบ้านเอาไว้ happy กันทั้งบ้านคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ประหยัดไฟด้วยค่ะ แค่วันละ 5 บาทเท่านั้นเอง สามารถผลิตน้ำแข็งได้อย่างรวดเร็ว 9 ก้อนใช้เวลาแค่ 9 นาทีเท่านั้น
เฮ้ยคุณผู้ชมค่ะประหยัดเงินในกระเป๋าได้อีกเยอะนะที่สำคัญสินค้านะคะและปิดไอซ์ของเราเนี่ยรับประกันสินค้า1 ปีเต็มมั่นใจได้เลยเพราะว่าเขามีศูนย์บริการนะคะอยู่ที่ไทยค่ะมั่นใจในด้านของบริการนะคะของเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
วันนี้ดับร้อนคลายร้อนและจ่ายในราคาสบายกระเป๋าค่ะ กับเครื่องทำน้ำแข็งพกพาได้จาก Rabbit Ice คุณผู้ชมค่ะให้การรับประกัน 1 ปี ปกติเครื่องเดียวราคาเกือบ 6,000 แต่วันนี้คุณขาลดให้แล้วก็แถมเพิ่มที่ตักน้ำแข็งอีก 1 อัน 2 ชิ้นนี้ที่หน้าจอจ่ายในราคาสุดคุ้มเฉพาะรายการสด 3,590 บาทโทรด่วนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยหนาว
นั่นไง
ฉันหนาวเหลือเกินมันหนาวอยู่ตอนนี้แหละ
ใช้ว่า มันไม่หนาวธรรมดานะคุณผู้ชมค่ะมันหนาวสั่น
อุ้ยมันหนาวเหลือเกิน
นะคะ ใช่แล้วมันต้องสั่นจนถึงขั้นรีบหยิบโทรศัพท์และกดเบอร์รอไว้ได้เลยเพราะโปรโมชั่นวันนี้คุ้มมากๆค่ะ
อุ้ย อ่าฮะ
กับเครื่องทำน้ำแข็งจาก Rabbit Ice
ค่ะ
หน้าร้อนจริงๆบ้านเราก็ร้อนทั้งปี
มันไม่เดี๋ยวนะใครมาเป็นคนคิดว่าหน้าฤดูของไทยจะมี3ฤดูจริงๆแล้วเปลี่ยนใหม่มันคือฤดูเดียวคือร้อนค่ะแค่นั้นเลยจบ
ร้อน จ้ะ ร้อนร้อนมากร้อนที่สุดโดยเฉพาะช่วงเวลานี้คุณผู้ชมค่ะใช้คำว่าลุกเป็นไฟได้เลยนะคะไปไหนก็ร้อนฉะนั้นต้องหาอะไรเย็นๆมาดับร้อนวันนี้แนะนำเจ้าเครื่องนี้เลยค่ะเครื่องทำน้ำแข็งนะคะจาก
จริง ใช่
Rabbit Ice ของเราตัวนี้สะดวกสบายพกพาก็ง่ายที่สำคัญคุณมั่นใจได้เลยนะว่าจะไม่ต้องทานน้ำแข็งแล้วท้องเสียนี่
ค่ะ เอ้ย นี่
เธอหน้าร้อนทีไรนะ
น่ากลัว ท้องเสียปะ
กินแก้วเดียวนะท้องเสียทั้งวัน
อ่ะ แล้วเราเนี่ยจะหาสาเหตุไม่ได้เลยจนสุดท้ายคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าโรคที่มันมากับหน้าร้อนที่สุดนั่นก็คืออุจจาระร่วงเนี่ยฮะ
เออ
อหิวาตกโรคนะคะมีอาหารเป็นพิษนะคะหรือว่าอาการท้องเสียหลายคนถามว่ามันมาได้ยังไงคุณเชื่อไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยส่วนมากไอ้โรคเหล่านี้หรือว่าเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นเนี่ย
อืม เออ
มันไม่ค่อยมากับอาหารเพราะอาหารมันปรุงสุกถ้าเราไม่กินของดิบๆนะแต่สิ่งที่เราจะต้องกินและบริโภคตลอดนั่นก็คือน้ำแข็งซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมขาเคยรู้ไหมคะว่าน้ำแข็งเวลาที่เราไปซื้อคุณรู้เหรอว่าเขาผลิตยังไง
ใช่ ใช่ เออ นี่ <laughs> แนะนำให้
เคยเห็นปะ
search ในอินเทอร์เน็ตได้
มียังไงรู้ป่ะมีที่เกี่ยวปุ๊บลากกับพื้นเอาน้ำสาดปุ๊บไม่พอเอาเท้าเหยียบโต๊ะโต๊ะโต๊ะเอาแหละเรากินของเขาทุกอย่างที่มันมีอยู่ในนั้น
ปึ๊บปึ๊บ เครียดนะ
นี่ไงถึงบอกว่าท้องมันถึงเสีย
โอ้ถึงว่าแล้วไม่ใช่เสียเล็กๆนะคุณผู้ชมบางทีเรากินเครื่องดื่มที่ใส่น้ำแข็งแค่แก้วเดียวอย่างที่มิ้นบอกไปอ่ะวิ่งเข้าห้องน้ำทั้งวันแล้วกลายเป็นว่าอากาศร้อนกลายเป็นว่าได้โรคมาเพิ่มอีกนะฉะนั้นวัน้นี้สะอาดมั่นใจปลอดภัยแถมพกพาสะดวกค่ะมีเจ้าเครื่องนี้มิ้นกล้าพูดเลยนะว่ายิ้มกันทั้งบ้าน
อ่าฮะ จริง โอ ใช่
happy กันทั้งบ้านคุณแม่มาหงุดหงิดอารมณ์เสียอากาศร้อนตักน้ำแข็งเข้าปากคุณแม่เลย
ตักเลย
เอาแบบนั้นดีกว่าเนาะ
<laughs> มันง่ายกว่ามันง่ายกว่าคุณผู้ชม
ง่ายกว่าง่ายกว่าคุณผู้ชมค่ะและตัวนี้นะกินไฟ น้อยมากคุณผู้ชม
วันละเท่าไหร่นะ
5 บาท
หาเดี๋ยว
5 บาท
น้ำแข็ง1ถุงที่เราไปซื้อเดี๋ยวนี้นะขั้นต่ำเลยนะคุณซื้อประมาณ10กว่าบาทขึ้นหรือถ้าคุณคิดว่าเอาแบบปลอดภัยและเอาความสบายใจคุณซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างน้อยนะถุงละ15บาทถุงละ20บาทแต่ในปริมาณที่กินได้เพียงแค่ครึ่งวันแล้วหมด
ใช่ ใช่
แต่ตัวเนี้ยและบิดไอซ์บอกเลยว่าคุณจ่ายแค่วันละ5บาทคุณกินไปเลยค่ะทั้งวันทั้งคืน24ชั่วโมง
ทั้งวัน ใช่
เอาเป็นว่าเอาให้คุณหนาวไปเลยกินน้ำแข็งไปแล้วเอาผ้าห่มเนี่ยมาห่มตัวกันไปเลยเอางี้ดีกว่า
ใช่
นะมันง่ายกว่าคุณผู้ชม
และที่สำคัญราคาวันนี้คุณขาจ่ายแบบเบาๆสบายๆใครจะร้อนร้อนไปแต่วันนี้ฉันจ่ายในราคาเย็นๆ
เฮ้ย ว้าว
กับ Rabbit Ice คุณผู้ชมค่ะเจ้าเครื่องนี้แหละจะบอกเลยนะว่าให้การรับประกันด้วย1ปีเต็มนะคะ
เฮ้ย
ใช้งานง่ายคุณภาพดีมากๆเหมาะกับทุกบ้านต้องมีสำหรับหน้าร้อนนี้มีแล้วจะได้ไม่ร้อนใจคุณผู้ชมจะได้ไม่หงุดหงิดมากมีแล้วสบายใจทำเมนูเย็นๆอะไรก็ฟินคุณผู้ชมค่ะให้ไปเลยทั้งหมดที่หน้าจอคือเจ้า 1เครื่องก็คือเครื่องทำน้ำแข็ง1เครื่องรับประกัน1ปีนะคะแล้วก็มีที่ตักน้ำแข็งให้ด้วยอีก1ชิ้นปกติเซตนี้มูลค่าเนี่ย
ค่ะ อือหือ ใช่ โอ้ ค่ะ ค่ะ
6,000 กว่าบาท
โอ
แต่วัน้นี้พิเศษสำหรับรายการสดรีบกดโทรด่วนจ่ายแค่ 3,590 บาท
ราคานี้ 3,590 บาท รับประกันสินค้านานถึง 1 ปีเต็ม เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าแล้วจะไปส่งที่ไหนกันดี ถ้าสมมติมันมีปัญหาแต่ส่วนใหญ่นะ ตั้งแต่ที่ลูกค้าเก่าๆที่เคยใช้ เอาจริงศูนย์บริการเขามีอยู่ที่ไทย ต่อให้มีศูนย์บริการแต่ส่วนมากที่ลูกค้าซื้อไปไม่เคยมีปัญหาเลย
อ๋อ ใช่
แต่เราต้องวงเล็บนิดนึงนะคุณผู้ชมว่านี่คือเครื่องทำน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นในการทำคุณจะต้องใส่น้ำเปล่า
อา
ไม่ใช่บอกว่าอุ้ยอยากกินน้ำอัดลมเย็นๆใส่ก้อนมาแบบนี้ คุณจะเอาน้ำชนิดอื่นมาใส่มาเติมไม่ได้นะ
จ้ะ
อันนี้ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมและที่สำคัญนะตัวเนี้ยหนูมองว่ามันคือการลงทุนที่มันคุ้มค่าซื้อ่ไปเนี่ยพี่มินคิดดู
ใช
3,590 บาท หาร 1 ปี 365 วัน
เออ
ตกวันละไม่เท่าไหร่เองนะ แต่เครื่องนี้มันใช้ได้ยาวนานกว่า 1 ปีเผลอๆ10 ปียังไม่เสียเลยคุณผู้ชม
เอางี้คุณพ่อคุณแม่สำรวจที่บ้าน บ้านไหนลูกหลานวิ่งไปเปิดตู้เย็นตลอด
ตลอดแบบ
แล้วค่าไฟขึ้นนะเปลืองไฟเปิดแล้วเปิดอีกจนตู้เย็นจะพัง
เปลืองไฟเปลืองไฟเปลืองไฟ ใช่
วันนี้ซื้อตัวนี้แยกไปให้เขาดีกว่า
ใช
ชอบเคี้ยวน้ำแข็งใช่ไหมชอบทานอะไรเย็นๆมากใช่ไหม
่ อ่ะ
นี่เลยคือคำตอบ ไม่พอนะคุณผู้ชมไม่แค่แก้ปัญหาเรื่องของลูกหลานชอบเปิดตู้เย็นบ่อยๆนะ
เออ
แต่สายปาร์ตี้แคมปิ้ง
อุ้ยอันเนี้ยชอบ
คุณ เวลาไปแคมปิ้งเนี่ยจะออกไปซื้อน้ำแข็งแต่ละทีเกี่ยงกันแล้วเกี่ยงกันอีก
และอีกอย่างหนึ่งนะเวลาที่เราไปแบบตามรีสอร์ทหรืออะไรก็ตามแล้วที่บอกว่ามีแคมปิ้งพี่มินเชื่อไหมว่าน้ำแข็งถังหนึ่งอะ
เออ
ขายถังละประมาณนะบางที่นะเกือบ100ซึ่งเอาจริงๆอะน้ำแข็งถังหนึ่งอะแป๊บเดียวเนี่ยมันก็จะละลายแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเอางี้ดีกว่าในเมื่อสายแคมปิ้งที่นั่นเขามีไฟฟ้าให้อยู่แล้ว
ใช่
<laughs> เราก็แค่พกตัว Rabbit Ice ของเราเนี่ยไปเท่านั้นเลย
ใช
ไม่ต้องโม้ใครอีกแล้วและที่สำคัญฟังก์ชันในการใช้งานคือมันง่ายนั่นเอง
่ ง่ายมากบอกเลยแม้กระทั่งคุณตาคุณลุงคุณแม่คุณพ่ออายุเยอะๆก็สามารถใช้ได้เพราะตัว่นี้นะคะเป็นเมนูภาษาไทยแล้วใช้งานง่ายแค่ปลายนิ้วกดนิ้วเดียวเท่านั้นแต่อยากให้ดูดีไซน์ก่อนดีไซน์ตัวนี้คือสวยงามกระทัดรัดนะคุณผู้ชมค่ะและมินชอบเขามีหูหิ้วแบบนี้
ใช ค่ะ ใช่
ให้พกง่ายและน้ำหนักเขาก็ไม่ได้เยอะนะที่มินถืออ้ยู่ก็ประมาณ6กิโล
นี่ โอ เอ้ยแบบเอากำลังดี
ใช่พกพาง่ายจากในห้องครัวออกไปที่ระเบียงบ้านไปแคมปิ้งไปต่างจังหวัดก็ได้และสังเกตด้านข้างถังนะคะ
หิว อ๋อมีพัดลมพัดลม
มีพัดลมทั้งสองฝั่งเลยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีคุณผู้ชมค่ะและตัวนี้ดีไซน์คือสวยทันสมัยและเป็นสีขาวนะคะแบบมินิมอลมินิใจ
เอ้ ยอันนี้ดีอันนี้ดี
และอย่างที่บอกค่ะว่ามันใช้งานง่ายมากนะคะเมนูของเราด้านบนเนี่ยเป็นเมนูภาษาไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วใช้เพียงแค่ปุ่มกดปุ่มเดียวนะคะดูนะคุณผู้ชมตรงนี้มีปุ่มกดเปิดปิด
ค่ะ
แล้วก็จะมีโหมดต่างๆขึ้นมาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นโหมดทำงานน้ำแข็งเต็มนะคะหรือว่าเตือนเติมน้ำวิธีการใช้งานคือง่ายแบบงงเลยนะ
ค่ะ นั่นก็คือ
แค่ใส่น้ำ
จ้ะ
กดเปิดเครื่อง
อ่าฮะ
จบที่เหลือจะทำอะไรก็ไปทำ
ฮะ เอา เหรอเท่านั้นเลยเหรอเขาไม่มีเอาแล้วถ้าสมมุติว่าหลายคนบอกว่าเอาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะพี่มินว่าเราต้องเอาน้ำแข็งออกไหมหรือแล้วน้ำหมดเราต้องวิ่งมาดูทุกแบบ5
แค่นั้น
นาทีไหมว่าเอ้ยน้ำมันหมดหรือยังหรือยังไง
มันจะมีสถานะแจ้งเตือนอยู่ข้างบนคุณผู้ชมขาเนี่ยตามแถบด้านบนตรงนี้นะคะถ้าสมมุติว่าน้ำแข็งมันได้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมน้ำแข็งมันเต็มมันจะมีสัญญาณไฟขึ้นตรงคำว่าน้ำแข็งเต็ม
อ๋อ อ่ะ ก็คือง่ายๆไอ้ด้านในเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ถ้าเมื่อไหร่น้ำแข็งเนี่ยนะมันเต็ม limit ของเขาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นสถานะว่าเฮ้ยน้ำแข็งเต็มให้คุณเนี่ยทำการคือตักน้ำแข็งออกนะหรือจะเอามากินก็ได้อันนี้ดี
ใช่ ใช่ และถ้าเกิดสมมุติมันไม่มีแล้วเนี่ยคุณผู้ชมถ้าสมมุติคุณเปิดเครื่องแต่ไม่เติมน้ำสัญญาณไฟก็จะขึ้นตรงปุ่มคำว่าเติมน้ำ
อ่ะ สีแดงว่า โอ้
แค่นั้นคือง่ายใช้คำนี้ง่าย
เฮ้ย มันง่ายจริง
มันง่ายมากมันง่ายมากแล้ววิธีการใช้งานก็คือง่ายแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
นั่นก็คือ เปิดปึ๊บ
เปิดเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีตะกร้าสำหรับใส่น้ำแข็งเวลาคุณจะเติมน้ำคุณเอาตะกร้าอันนี้ออกก่อน
ออกก่อนอ่าฮะ
แล้วเติมน้ำใส่เข้าไปในนี้ได้เลย
แค่นั้นเลยโอ้ยง่ายนะอ่ะพี่มิ้นอนุญาตนะ
ซึ่งความจุของน้ำคุณสามารถเติมได้สูงสุดอยู่ที่ 2.2 ลิตรซึ่งในนี้มีมาตรวัดให้คุณผู้ชมเวลาซื้อไปลองไปเปิดดู
นี่ อ่ะ แค่นี้จบ
ก็คือเติมน้ำไม่ให้เกินมาตรวัดจากนั้นใส่น้ำเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมค่ะเอาตะกร้าใส่ลงไปด้วย
ใส่ลงไปด้วยเพราะว่าไม่นั้นพอเวลาที่เครื่องทำงานแล้วจนกลายมาเป็นน้ำแข็งไม่นั้นน้ำแข็งมันจะหล่นลงไปในน้ำแล้วคุณจะมาโวยวายว่าทำไมฉันไม่ได้กินน้ำทำไมฉันไม่ได้กินน้ำแข็งแต่ฉันกินได้น้ำเย็นอย่างเดียว
ใช่ แล้วก็ปิดฝาแบบนี้แค่นั้นจากนั้นก็คือกดเปิดเครื่องค่ะ
จบเลยเหรอเครื่อง
แค่นี้มันจะมีไฟบอกสถานะคำว่าทำงานเป็นไฟสีเขียวขึ้นมานั่นหมายความว่า
เฮ้ยเลิศ
เครื่องเริ่มเห็นไหมเห็นข้างในไหมเขาขยับมาละใบพัดเริ่มขยับแล้วคุณผู้ชมค่ะปล่อยเขาทำงานในระหว่างที่เรารอกินน้ำแข็ง
อ่ะฮะ จ้ะ
ไปกวาดบ้านถูบ้านรอได้เลยไปเตรียมได้เลยไปเตรียมของหวานหรืออะไรรอไว้ได้เลย
ไปทำงานบ้าน คืออะไรอีกอย่างหนึ่งอะหนูชอบตรงที่ว่าหลายคนจะถามว่าแล้วทำไมที่บ้านถึงต้องมีเครื่องทำน้ำแข็งซึ่งในเมื่อเนี่ยนะบางคนบอกว่าเอ้าก็ที่บ้านตู้เย็นก็ทำน้ำแข็งได้อยู่แล้วแต่ลองเปลี่ยนใหม่นะคะสมมุติว่าเจ้าเครื่องเนี้ย Rabbit Ice ของเราเนี่ย1วันเขาทำน้ำแข็งให้คุณได้ประมาณ 1-2 ถุงใหญ่อะนะมันดีกว่า1เลยประหยัดไฟมากกว่าอย่างที่2ถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณมีบล็อกน้ำแข็งแล้วก็เอาน้ำไปใส่คุณขากว่าที่คุณจะได้กินน่ะคุณปาไปเลยข้ามอีก1วันกว่าคุณจะได้กินน้ำแข็งทั้งหมดใน1แผงอ่ะ12ก้อน
ใช่
1วันเต็มๆกว่าคุณจะต้องแบบมานั่งรอมันวุ่นวายมันยุ่งยากมันรอไม่ได้
ใช่แล้วคือ แล้วเวลาทำน้ำแข็งคุณผู้ชมพอทำเสร็จคุณก็ต้องไปคอยเติมน้ำทำอะไรใหม่แต่เจ้าเครื่องนี้
ใช่
Rabbit Ice นะคุณผู้ชมขาแค่เทน้ำเปิดเครื่องปล่อยเขาทำงาน
จบเลย
คุณเสียบปลั๊กไว้ทั้งวันเขาก็ทำงานทั้งวันแต่คุณก็แค่คอยมาเติมน้ำคอยมาดูนะน้ำแข็งเต็มแล้วคุณก็แค่ต้องตักเอาออกด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้อง ใช่ ก็เอาออก
ย้ำเลยนะ ตัวนี้กินไฟแค่วันละ 5 บาทสำหรับการเปิดทั้งวัน แต่ถ้าบ้านไหนเปิดแค่ครึ่งวัน
ใช่
คุณก็จ่ายเงินแค่ครึ่งเดียว
<laughs> 2.5 บาทนี่ค่ะ
2 บาท 50 ตังค์คุณขา
เราไม่โกงนะจ๊ะเราไม่โกงนะเราแบบพูดอย่างนี้เลย
ใช่แล้วประเด็นคือสำคัญก็คืออะไรรู้ไหมนี่คือน้ำแข็งที่มันสะอาด
ถูก
ปลอดภัยไม่ได้ผ่านการลากโดยเท้าของใคร
ใช่ ใช่ ถูกต้องและที่สำคัญถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นสาย healthy รู้สึกว่าการกินน้ำธรรมดาเนี่ยมันรู้สึกว่าผิวมันจะไม่ค่อยโอเคอยากจะกินแบบน้ำแร่ที่ออกมาในรูปแบบของก้อนน้ำแข็งคุณก็สามารถเอาน้ำแร่
อุ๊ยเธอ
ได้ปะเอาน้ำแร่ใส่ลงไปเลยคุณผู้ชมไม่ผิดอันนี้ไม่ผิด
ได้ มันก็ จะกลายเป็นน้ำแข็งน้ำแร่
อุ้ยมันเลิศนะเอาดีๆ
บ้านนี้ไฮโซนะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้สายเข้าแล้วนะ
<laughs> ตอนนี้ราคานะ 3,590 บาทนะคุณผู้ชมค่ะราคานี้หนูบอกเลยว่าคุ้มที่สุดแล้วและถ้าถามว่าหลังจากการที่เราเนี่ยคะเติมน้ำเสร็จปุ๊บเปิดเครื่องเสร็จปั๊บเราต้องทำอะไรต่อไหมไม่ต้องทำค่ะคุณรอเสร็จปุ๊บหน้าตาที่คุณได้นั่นก็คือ
คุ้มคุ้ม นี่น้ำแข็งเขาจะเป็นแบบนี้
นี่แบบนี้เลยนะเห็นไหมคุณขอโทษนะ
เอาจริงนะสายชอบเคี้ยวน้ำแข็งอะเห็นปุ๊บจะรู้เลยว่าน้ำแข็งอันนี้เคี้ยวอร่อย
คุณ ผู้ชมขออนุญาตนะนี่เอาง่ายๆเลยมือไม่ต้องอะไรเลยค่ะน้ำแข็งมาแบบนี้
โอ้ยตายเธอ เย็น
อร่อย
คือมิ้นจะบอกอย่างนี้นะ
อร่อยอร่อย
คนที่ชอบทานน้ำแข็งเนี่ยไอ้น้ำแข็งที่ออกจากตู้เย็นน่ะมันเคี้ยวไม่อร่อยคุณผู้ชม
น้ำแข็งมา น้ำแข็ง นี่ ใช่อันเนี้ย
มันต้องเป็นก้อนแบบนี้ที่กัดแล้วมันจะนิ่มๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยปะ อร่อยมาก
ตักเข้าปากเลยอ่ะ คือจริงๆใส่แก้วนี่จะให้เห็นแบบนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนน้ำแข็งแบบเป็นหลอดมีรูข้างในคุณผู้ชมค่ะ
เย็น โอ้
แล้วก้อนขนาดของเขาในกำลังดี สายชอบเคี้ยวน้ำแข็งก็ชอบ
ใช่
หรือเอาไว้ใส่ในเครื่องดื่มเพิ่มความเย็นก็ได้นะคะ และอย่างที่มิ้นบอกค่ะ ตัวนี้พอเราทำเอง มันสะอาดปลอดภัย
ใช่
9 ก้อนใช้เวลา 9 นาที แล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบความคุ้มค่าราคาแบบนี้ มันถูกกว่าคุณไปซื้อน้ำแข็งถุงแน่นอน
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมขาที่ตักเนี่ยเรามีแถมไปให้นะลักษณะคือแบบนี้เลยและก็สำคัญนะไม่ต้องเอาที่ตักเอาไปไว้ดีนะเอาไว้ด้านนอกเพราะเดี๋ยวไม่นั้นอ่ะบางคนอ่ะเซ็นเซอร์คือที่ตักมันโดนเซ็นเซอร์มันอาจจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ทำงานก็ได้และตัวเนี้ยชอบอย่างตรงที่ว่าเวลาที่เขาทำงานเสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมหนึ่งเลยมันสะดวกสบายอย่างที่สองใครอยากจะสต็อกน้ำแข็งเอาไว้ในตู้เย็นเยอะๆอ่ะ
ค่ะ โอ้
ทำทิ้งเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชม1วันนะได้แบบ2ถุงใหญ่อะสบายเลย
ใช่ แล้วจ่ายเงินแค่ค่าไฟแค่วันละไม่กี่บาท วันละ 5 บาท
ใช่ใช่ละ5 บาท
กับน้ำแข็งที่ได้ น้ำแข็งเย็นอร่อยเคี้ยวง่ายสะอาดนะคุณผู้ชมค่ะ
นี่
ไม่สกปรก
จบ
และเนี่ยอุ้ยตายเธอ
วู้
ฉ่ำๆนะฉ่ำๆนะ
ไปค่ะแชร์
น้ำเนี่ยเย็นอร่อย แต่ถ้าเกิดฟันไม่ดีกินแล้วเสียวฟันนี่ก็อีกเรื่องนะคุณผู้ชม
ลดนะคุณผู้ชม ชื่นใจชื่นใจชื่นใจสายปาร์ตี้สายแบบว่าเหมือนบางคนนะรู้สึกว่าจะชอบจัดปาร์ตี้ที่บ้านกินหมูกระทะกันเองอะไรเงี้ยไม่ต้องไปซื้อน้ำแข็งถุงนะซื้อแบบนี้มากินกันและที่สำคัญไม่ใช่ว่าเรามาพูดเอา feeling อย่างเดียวนะคะลูกค้าคนที่เขาซื้อไปลูกค้าที่เขาใช้จริงๆเดี๋ยวเขาจะมารีวิวให้ฟังว่าใช้แล้วประทับใจยังไงอะเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
อากาศณตอนนี้อากาศจะร้อนมากๆเลย การที่จะดื่มน้ำเย็นเนี่ยต้องหาน้ำแข็งดื่มเป็นน้ำเย็นในช่วงที่อากาศร้อน แต่เรามีเครื่องทำน้ำแข็งเราทำเองกับน้ำเปล่ามันสะอาด แล้วเราก็ดื่มอย่างมั่นใจ ชีวิตตอนนี้ก็รู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเราสายท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับน้ำแข็งขาดไม่ได้เลย มีหูหิ้วด้วยนะครับพกพาไปไหนก็สะดวกมากๆเลยนะครับมั่นใจได้เลยครับว่าน้ำแข็งที่เราทำเนี่ยสะอาดแน่นอนครับหน้าร้อนแบบนี้นะครับต้องมีเครื่องทำน้ำแข็ง Rabbit Ice นะครับซื้อ Rabbit Ice คุ้มมากได้ใช้แน่นอนครับ
เธอเคี้ยวเพลินนะ
อร่อยไหมลูกใจคุณผู้ชม
ปกติบีบีเนี่ยเดินเปิดตู้เย็นตลอดจนแม่บ่นค่าไฟก็ขึ้นตู้เย็นแทบจะพังเพราะเป็นคนชอบเคี้ยวน้ำแข็ง
แล้วเป็นคนที่ติดน้ำเย็นน้ำเย็นในที่นี้คือมันจะเอาไปแช่เย็นเดี๋ยวไม่ได้นะคะมันต้องใส่น้ำแข็งแบบนี้มันถึงจะได้ feeling
แล้วมิ้นอยากแนะนำใครอยากให้น้ำแข็งเซ็ตตัวเร็วกว่า 9 นาที
โอ้ทำไงอะ
ทีมงานเขาบอกมีเทคนิค
ว่า
เอาน้ำเย็นค่ะเติมลงไปน้ำแข็งจะเซ็ตตัวเร็วกว่า
อ๋อ
9 นาทีนั่นหมายความว่าคุณจะได้ทานน้ำแข็งเย็นอร่อย
เร็วกว่าเดิม
เร็วชื่นใจสะใจแบบพี่ชายฉันหนาว
อันนี้ได้หนาวของแท้และที่สำคัญคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้นะคะถามว่าเฮ้ยเราทำไมเราถึงจะต้องมีเครื่อง
<laughs>
ตัวนี้เอาไว้อยู่ที่บ้านนะคะหนึ่งเลยนะหนูมองว่ามันทำให้
ค่ะ
น้ำแข็งเนี่ยนะมันสะอาดอย่างที่2พกพาได้สะดวกสบายผลิตน้ำแข็งได้เร็วค่ะ9ก้อนต่อ9นาทีแต่ถ้าใช้น้ำเย็นเนี่ยมันจะเร็วมากกว่านั้นเนี่ยฮะเมนูฟังก์ชันภาษาไทยไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องปวดหัวแบบว่าเปิดดิกชันนารีว่า
ค่ะ เร็วขึ้น
<laughs> นี่แปลว่าอะไรและอย่างที่ต่อมาคือประหยัดพลังงานและอย่างสุดท้ายที่เชื่อเลยว่าถ้าเรามีลูกหลานหรือเรามีคนในครอบครัวเนี่ยความสะอาดความปลอดภัย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดพี่
ใช่ คือถ้าบ้านไหนมีเด็กเล็กนะคะ รวมถึงผู้สูงอายุหน้าร้อนเนี่ย
ค่ะ
คนแก่ที่เขาไม่ค่อยได้ทานเย็นอ่ะเขายังทานเย็นกันบ้างเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ให้มันชื่นใจคุณผู้ชม แล้วถ้าเกิดสมมติผู้สูงอายุต้องมาเสี่ยงกับน้ำแข็งสกปรก แล้วเป็นบิดท้องเสียคุณขา
ท้องเสีย
คนแก่เข้าห้องน้ำแต่ละทีลำบากมากเลยนะ
ทรมาน ใช่
ตัดไฟแต่ต้นลมให้เขาทานน้ำแข็งสะอาดสะอาดดีกว่าคุณผู้ชมสบายใจที่สำคัญคือประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์มากๆด้วย เพราะปกติไอ้เครื่องนี้เครื่องเดียวนะ 5,900 คุณพี่เกือบ
โอ้
6,000 แล้วเขาฮิตกันมากนะ เห็นแบบนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยซื้อไปทำไมแต่อย่างที่น้องบีบอกค่ะ
ใช่
มันพกพาง่ายและหลายบ้านนะมีปาร์ตี้
ใช่มันง่ายมันง่าย
แต่วันนี้ 6,000 เราไม่ขายค่ะ โปรโมชั่นเฉพาะรายการสดตอนนี้คุณผู้ชมค่ะเน้นย้ำเลยนะ เครื่องรับประกัน 1 ปี
จ้ะ
ผลิตน้ำแข็งได้ไว 9 ก้อน 9 นาทีพกพาสะดวกนะคะ ที่สำคัญคือมีบริการหลังการขายมีปัญหาส่งเข้าศูนย์ได้เลยมีศูนย์อยู่ที่ไทยด้วยคุณผู้ชมที่หน้าจอวันนี้
ใช่แล้วศูนย์ไทยนะ ใช่
6,000 กว่าบาทไม่ขายเราขายแค่ 3,590 บาท
เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมรีบโทรมานะจ๊ะรับประกันสินค้านานถึง1ปีเต็มเบอร์โทรอยู่ด้านล่าง 020217777 พร้อมจัดส่งทั่วประเทศถึงหน้าบ้านของคุณอีกด้วยค่ะ
รีบด่วนเลยคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะสายเข้าเยอะมากอย่าทำเป็นเล่นนะเพราะอะไรบ้านเราอะค่ะหน้าร้อนร้อนขึ้นทุกๆปีบางที่ตู้เย็นก็ทำงานไม่ไหวแล้วนะคะแล้วไหนจะเรื่องความสะอาดครั้นจะให้ไปคอยซื้อน้ำแข็งถุงเข้ามาแบบนี้
อืม ถูกต้อง อืม ใช อืม เออ คุณไมค์
เปลืองเงินไม่พอเสียเวลาด้วยคุณผู้ชมค่ะแล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่ามันสะอาดฉะนั้นวันนี้แนะนำ
อืม ใช่
Rabbit Ice ตอนนี้ตัวนี้เลยนะคะฉะนั้นอยากได้รีบโทรด่วนเลยค่ะ
เครื่องทำน้ำแข็ง Rabbit Ice มีหูหิ้วพกพาไปไหนก็สะดวกมากๆมั่นใจได้เลยครับว่าน้ำแข็งที่เราทำเนี่ยสะอาดแน่นอนคุ้มมากได้ใช้แน่นอนครับ
เครื่องทำน้ำแข็ง Rabbit Ice เนี่ยเครื่องเขากระทัดรัดแล้วก็พกพาหรือว่าหิ้วอะไรนี้สะดวกมากทำให้เราได้ทานน้ำแข็งสะอาดสะดวก และก็เครื่องดื่มที่สดชื่น ดีต่อสุขภาพเราด้วยค่ะ
เครื่องทำน้ำแข็ง Rabbit Ice ทำให้ผมได้ทานน้ำแข็งที่ดีจริงๆต่อสุขภาพและมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยครับประทับใจจริงๆเลยครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดับร้อนได้ง่ายๆต้องทานเครื่องดื่มเย็นๆฉะนั้นวันนี้ต้องมีเครื่องทำน้ำแข็งรุ่นพกพาติดบ้านเอาไว้นะคะนี่คือเครื่องทำน้ำแข็งจาก Rabbit Ice คุณผู้ชมค่ะเครื่องเล็กพกพาง่ายสนุกได้ทุกปาร์ตี้ค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้คุณผู้ชมค่ะและปิดไอซ์ของเรานะคะ เครื่องทำน้ำแข็งค่ะ ราคาปกติแล้วต่อ 1 เครื่องเนี่ยปาไปเลยเกือบ 6,000 บาท แต่วันนี้พิเศษค่ะ เราแถมให้ด้วยมีที่ตักแบบนี้นะคะ อีก 1 อันค่ะ แถมให้เลยแบบครบเซตราคาค่ะเต็มๆแล้วก็ปาไป 6,000 กว่าบาทแน่แต่วันนี้พิเศษนะคะคุณจ่ายเพียงแค่ 3,590 บาทรีบโทรด่วนเลยค่ะ โอ้ยหนาวสะใจ
คุณผู้ชมสายเข้าเยอะมากแล้วตอนนี้กลัวของไม่พอตอนนี้ทีมงานเองบอกว่าขอจองได้ไหมเนี่ยเครื่องที่มาเนี่ย
ใช่ อุ้ยตายแล้ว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 
นี่ก็อยากได้เหมือนกันเพราะเห็นแล้วเนี่ยนะรู้เลยว่าหลานๆชอบแน่นอนแล้วช่วงหน้าร้อนช่วงซัมเมอร์ทีไรนะเขาจะชอบทานของเย็นๆบ้างเดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวไอ้นี่
ต้องแย่งกัน ใช่ อืม ใช่ อืม
น้ำแข็งเนี่ยทำกันไม่ทันเลยนะ
ถูกต้อง
และไอ้ครั้นจะไปซื้อข้างนอกก็กลัวหลานจะท้องเสียไอ้เราก็จะแย่ไปด้วยคุณผู้ชมเชื้อโรคมันเยอะมากคุณผู้ชมค่ะและมันเสียเงินแพง
เชื้อโรคเยอะเนาะ โอ้
ทำเองหารเฉลี่ยอย่างที่น้องบีหารให้
ใช่
ถูกกว่าเยอะ
คือเอาจริงๆนะคุณผู้ชมวันนี้เอาง่ายๆเลย
โอ้
ราคาเต็มๆ ถ้าคุณไปซื้อด้านนอกก็ปาไปเลย 6,000 กว่าบาท
ไอ้เครื่องเนี้ย
แต่วันนี้หนูลดให้ราคาคือเกือบครึ่งเนี่ยคุณผู้ชมจ่าย 3,590 บาทเอาง่ายๆ
จ้า
3,590 บาท หารเอาแค่ 1 ปีก่อนนะ
เออ
365 วันคุณตกเฉลี่ยแล้วนะวันที่คุณไปกินน้ำแข็งได้ทั้งวันเนี่ยถูกกว่าการที่คุณต้องไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าตามร้านสะดวกซื้อแล้วคุณบอกว่า 1 ถุงคุณจ่ายเนี่ย15 บาท 20 บาท แล้วกินได้ประมาณแค่ครึ่งวันเท่านั้นเติมก็ไม่ได้ ถ้าอยากจะเติมก็ต้องไปซื้ออีก วันนี้ง่ายกว่ามี Rabbit Ice ของเรานะคะ อยู่ที่บ้าน และฟังก์ชันในการใช้งานมันไม่วุ่นวายพี่มิ้น
ใช่คือใช้ง่ายมากง่ายถึงขั้นว่าคุณตาคุณยายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ลูกหลานคนไหนอยากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่หิ้วไปต่างจังหวัดไปเซอร์ไพรส์นะแนะนำเลยค่ะท่านชอบแน่นอนนะคะตัวนี้นะคะฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเป็นภาษาไทย
ใช่ ถูกต้อง สบาย ค่ะ
แล้วใช้งานง่ายแค่ปุ่มกดปุ่มเดียวเท่านั้นแถมดีไซน์ด้านนอกก็สวยงามมีหูหิ้วแบบนี้ให้ด้วยคุณผู้ชมค่ะหูหิ้วเนี่ยยกไปไหนก็ได้แล้วตัวเครื่องขนาดกระทัดรัดนะคะน้ำหนักของเขาเนี่ยแค่6 โลนิดๆพกไปแคมปิ้งได้ไปต่างจังหวัดก็ได้ที่ไหนก็ได้ขอแค่มีปลั๊กเสียบเป็นพอคุณผู้ชมแค่นั้น
สบายหิ้ว ใช่ แค่นั้น
เลยแต่บอกแบบนี้นิดนึงนะถ้าเกิดสมมติคุณเอาไปใช้ outdoor นอกสถานที่และด้านนอกเนี่ยอากาศมันร้อน
มันร้อน
น้ำแข็งเวลาเขาเซ็ตตัวเสร็จแล้วมันจะละลายไว
ใช่
ฉะนั้นต้องคอยสังเกตให้ดีนะถ้าใช้ด้านนอกนะคุณผู้ชมน้ำแข็งทำเสร็จแล้วตักเข้าถังได้เลยตักเก็บเข้าถังเลยแต่ถ้าบ้านไหนใช้ในบ้านแล้วเปิดแอร์ด้วยไม่ได้โดนความร้อนมากน้ำแข็งจะเซ็ตตัวอยู่ได้นานขึ้นนะคุณผู้ชมวิธีการใช้งานมาดูกันต่อคุณผู้ชมค่ะมันง่ายมากจริงๆแค่เสียบปลั๊กเนาะ
ตักละใช่ใช่ใช่ดีกว่า ดีกว่า ถูกต้อง ใช่
เปิดฝา
เปิดฝา
เอาตะกร้า
ก็ ออก
มันมีตะกร้าน้ำแข็งอยู่
โอ้อันนี้นี่
เอาตะกร้าออกก่อน
จ้ะ
แล้วก็เติมน้ำ
เทน้ำ จบแค่นี้อ่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันมีน้ำอยู่ด้วยเราเติมไปแค่นิดเดียวพอนะคะ
ใช่คือในเครื่องเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีมาตรวัด
ถูกต้อง
อย่าให้มันเกินเส้นที่ขีดเอาไว้ด้านในก็พอนะคะซึ่งสูงสุดเนี่ยน้ำเนี่ยเติมได้ถึง
ใช่เลย
2.2 ลิตรพอเติมน้ำเสร็จแล้วเอาตะกร้าใส่ลงไป
ว้าว ใส่ที่เดิม
แล้วปิดฝา
แล้วเสร็จปุ๊บค่ะแล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานไปเลยอัตโนมัติเห็นไหม
กดปุ่มแล้วนะใช่พอกดปุ่มแล้วไฟสีเขียวขึ้นตรงคำว่าทำงานปล่อยเขาทิ้งไว้เลยค่ะ
จ้ะ อุ้ยเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะ
แค่นี้ ไม่ 9 ก้อน 9 นาที
อันนี้หนู fast เวลา fast time เสร็จปุ๊บอ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย
มาเยอะเลย
<laughs> คือเพราะว่าอันนี้มันมาเยอะแล้วเพราะเราทำเอาไว้ทิ้งเอาไว้สักระยะหนึ่งคุณผู้ชมลักษณะของตัวก้อนน้ำแข็งจะมาเป็นแบบนี้เห็นไหมก้อนแบบขุ่นๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมขาเคี้ยวสบายมากแล้วหนูชอบมากมันเคี้ยวสนุกก้อนแบบนี้สังเกตดิคนที่กินน้ำแข็งนะจะชอบเคี้ยวน้ำแข็งแบบนี้มากหรือบางคนเนี่ยคุณผู้ชมขาเอาจริงอยู่ปาร์ตี้ที่บ้านทำแบบนี้เลยสบายใจมากและราคามันดีคุณผู้ชมที่สำคัญวันนี้โปรพี่มิ้นจัดโปรอะไรให้จ๊ะ
โปรคุ้มมากคุณผู้ชมตอนนี้สายเข้าเยอะมากนะคะหลายบ้านนะได้ call center ได้คุยเขาบอกว่าเดี๋ยวลูกหลานจะมาเยี่ยมบ้านญาติพี่น้องมารวมญาติกันช่วงวันหยุดยาวนะคะเขาเลยต้องมีเจ้าตัวนี้เป็นตัวช่วยจะได้ไม่ต้องวุ่นวายวิ่งหาน้ำแข็งเข้าออกบ้านเปิดตู้เย็นเดี๋ยวตู้เย็นพังแบบนี้ง่ายกว่านะคุณผู้ชมกับราคาโปรโมชั่นวันนี้ 3,590 บาทรีบโทรด่วน
แต่วันนี้ค่ะเราสองคนนะคะเวลาหมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะไป
โทรให้ทันนะเอาอุ้ยเย็น
เชียร์